โดนขังแล้ว
แย่แล้วติดเกาะแล้ว นี่
ยู ยู
ครับ ผู้ร่วมชะตากรรมนะฮะ <laughs> มีอะไรอยากจะสารภาพหรือเปล่าครับ
เออเออ
<laughs> ก่อนที่เราจะตาย
เดี๋ยวจะเดี๋ยวรอดไปด้วย
เฮ้ย
โอ้ออกมาได้อีกเวทกำแล้ว
ออกไปเลย <laughs> เฮ้ยเป็น โอ้โห โอ้โหผู้เสียสละเลยครับ ไม่ง่วงอะผมผลัก <laughs> ออกไปออกไป
ใครบอก
เร็วออกไป <laughs> กระโดดทีบอี
เออเสียงพยายามเลย
ไม่
ลบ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 
ไม่เป็นไรฮะที่ที่อันตรายสุดคือที่ที่ปลอดภัยสุด <laughs> เอา
โอเค เอาดูห่างไก่ก็ดีวะ
บ้าเลย
มันตีดมันตีด
เอา ออกไม่ได้ บ้าจริง
เอ้ยติดราคาเว้ย
ติดหลังคา
ต้องไปขี่หลังดิ
โอ้ my god
ไอ้แม่ง
รถรถรถ รถตรงนั้นรถอยู่ตรงนั้น ป้าเขาปีนออกไปเออตกใจตกใจโอ้ย
ในรถ
นู่นตรงข้ามพูดน่ะเออขึ้นหอคอยแล้วโดดออกไปเลยไปขึ้นรถกัน
เห็นแล้ว
ไอ้แมนไปเร็วไอ้แมนเร็ว
มามามา
เออ ไอ้แมนเร็ว
มาแล้ว รถรถรอข้าโดย
ว้าว ไปไปเฮ้ยเฮ้ยจะรอดแล้วจะรอดแล้ว วู้วู้
โอ้ตัวตัวมันแดงอ่ะ
วู้
ใจเย็นใจเย็นใจใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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 
เฮ้ยใจเย็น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 
เอาขึ้นหลังเอาขึ้นหลังเอาขึ้นหลัง
เฮ้ย เฮ้ยจอดนิ่งๆเนี่ยเอา
เร็วเร็ว
เฮ้ยจอดนิ่งๆดิ
เร็วเร็วจิรุด
เอ๊ะได้ขึ้นแต้วอ่ะตกรถตกรถตกรถ จะตกรถ นั่งคองอฮะ จะไปไหนครับ
เฮ้ยเผารถไว้นะ
เอา
ไปเก็บปืน
ลงทำไมอ่ะ
ไปเก็บปืน
โอ้
เออเข้าไปเข้าไปฮะเดี๋ยวผมยิงไม่ให้ เอ้ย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 
บอกขอรถรับหน้าที่ขอรถอย่างเดียวเนี่ย
จ่ายเร็วดิ เฮ้ย อ้ายลูกหมดชิบหายแล้ว เฮ้ยใจเย็น
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรถลอยโอ้
โอ้ไผ่
my god
โคตรแรงเลยวะ
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
โอ
ลุก้ ทางคนใดหนีวะ
เดี๋ยวกดแผนที่มั้งดิ
ลงเลยลงเลย
ลงเลยเร็ว
ลง ตาลงเลยเถิดมันลงกูแล้ว
เอ้ยเสียวท้อง เต็มที่เต็มที่เต็มที่อื้อ โอ้ โอ้นิ่มจริงครับคนขับเขาเนี่ยชำนาญทางมากครับ
มีน้ำอะไรมีน้ำอะไรนี่
เฮ้ยตะเลิดแล้วเนี่ยเอาเราเลี้ยวขวากับพื้น
อือหือ
เอ้ย
มันมีอารมณ์หลง
เฮ้ยไอ้แม่นี่เบิ่งเบิ่งน้ำก่อน
มันมีที่ไหนแล้วแถวนี้
นี่บ่
เดี๋ยว
เรือน้ำมันเบิด
อ้าวลงมาตี้
มีหมวกทหารอันหนึ่งเนี่ย
ลงมาจอดก่อน โอ้โหไม่ประหยัดน้ำมันชาติเลยเนี่ย
มีไหนวะ
บ่มีบ่มีโอ้โหให้คนจะ เลือดน้ำหมดเนี่ยเลยอัน
นี่ก็เบิดแล้วน้ำนี่นี่น้ำก็บ่เหลือแล้วเนี่ยบ่เหลือจะหยดเลย
อันนี้ก็เกือบหมดละ
โอ้
ทีมแดงเพื่อนเพื่อนนี่ มีนมอยู่ขวดนึงเนี่ยแบ่งกันกินได้สูไหม
เอาไอ้แม่นอ่ะกี้
มามามาเอามากินนะ เอามากินนะ มันวงกลมเลยเนี่ย เอาน้ำมาเอาน้ำมา
พูดไอ้แม่นข้างหลังมานะ
เอาน้ำมา
เอามาเนี่ย
ข้างหลัง
ฮะ
นั่นแหละเออนั่นแหละ
นี่ก็เบิดที่กันไป
ไป
โอเค ถึงเครื่องแล้วไป ถึงก้อนถึงก้อนถึงหลัง
หมู่บ้านข้างหน้านี่แหละ ใช่เลย โอ้
อ่าแค่นี้นะ
เอาเอาไงฮะเอาไงฮะ
อ่า
ฮัลโหล เฮ้ย
เป็นเป็นใช่
เฮ้ย
ลงหรือเปล่า
เออแต่มันเบิดที่ละ
โอ้คนขับรถจู่ๆลงไปเข้าห้องน้ำนะฮะ
ไม่ไหวฮะ
<laughs> ไม่ไหว คนผู้โดยสารก็งง <laughs> เอาไอ้คนขับรถมันหายไปไหนวะ
ผมนี่ไม่ไหวต้องขอตัวเข้าน้ำหน่อย
นะเฮ้ยขนมจริงๆเฮ้ยโคก
คือกินนม
ไอ้แว่นโคกโคก
เฮ้ยขอขอขอ ขอ ตายแล้ว
โคกกับปืน
บัวหายเว้ยบัวหายเว้ยบัวหายเอาโคกเว้ยบัวหายเว้ย
ไอตัวแอดมาแอดมา
โอ้มีขนมเอ้ยเก็บไม่ได้ ทำไมมีขนมอยู่ในที่แบบนี้เอาโค้กอยู่หลังนี้อีกกระป๋องนึง
คือมันเต็มมาเด้
เฮ้ยขอขอ
ไหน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 
เออ
ไม่ให้เขาไม่ให้เขาเก็บหมดแล้วเขาไม่ให้
ขอโทษจะตายแล้ว
เขาไม่ให้คนหรอก ไม่ให้เขาไม่ให้ทำใจดีดิทำใจดีดิ
แบบตัวดีๆเอ้ยอ่อนวอนหน่อยสิ
อ่อนวอนดิ
ขอหน่อยขอหน่อยโอ้ยโอ้ย
เคยเห็น พวกนักศึกษาในมหาลัยเปล่า โอ้ยโคตรโหด
โอดอดเอ้ย
เอาวางตั้งนานแล้ววางตั้งนานแล้ววาง
เอาวางตั้งนาน
เอาโคกมาโคกมา
ตั้งนานแล้ว วางตั้งโดนแล้วเฮ้ย
จริงๆเลยเชียว
กินแล้วนะครับ
โอ้โหโผล่ขึ้นมานิดนึงฮะก็ยังดีฮะ
หนึ่งอะ โอ้ตรงนี้ครับเป็น หมู่บ้านแรกที่โดนซอมบี้ บุกครับ รัฐบาลเนี่ยพยายามจะเอานิวเคลียร์มาระเบิดนะ <laughs>
จริงเลย
จริงครับเมืองแรกเลยครับเนี่ยที่ระบาด
เดี๋ยว
เอานิวเคลียร์มาลงฮะกะว่า
เป็น เป็นจุดกำเนิดฮะ
จัดการเก็บ อ่าแต่ไม่ แต่เอาไม่อยู่ครับซอมบี้นี่
โอ้โห
โอ้โห
พอมามันลุก
มาแล้ว
พอมามันลุก
โอ้โห
โอ้ย
โดนตบ
ตบข้าทำไมล่ะ
โคตรเยอะฮะตรงนั้นฮะโอ้ my god ย่องย่องย่อง
มองทำไมวิ่งเลยวิ่งเลย
เอางั้นเลยเลยครับ
โอ้โหนี่ไงน้ำมีแล้วมีน้ำกินแล้วโอ
โอ้น้ำ ว้าวสองขวด
้
ขอเถอะ
เอ้ยขอด้วย
โอ้โห
ขอเถอะอันนี้ขอเถอะ
กินแล้วนะครับ
เฮ้ยเก็บไม่ได้
โอ้พระเจ้า
อย่าจะทำอย่าง
กินเองดี
มา
นั้นดิ
กว่าฮะ
วางปืนลงก่อนดีครับ
โอ้วางปืนนะโอเคครับ อ่าสดชื่น หมดแล้วครับ
โอ้โห
โอ
เสียใจด้วยเออ้ เออ
ถึงชายมีหนมมีหนมเอาเอากินหนมแทนบ่
ไม่หิวนมฮะ
กินหนมแทนนะ
มาแล้ว
เปลี่ยนแล้วครับทีนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยถอยถอย
เราฟันมันฟันมัน
เอ้ยฟันมันดีฟันมันดีคนอยู่ใกล้อ่ะ นี่นๆบอกแล้วอย่าไปยุ่งกับลูกสาวแก โอ้ชอบไปเหล่ลูกสาวแกนะแกโมโหนะ
โอ้โหเลยนิดเดียวไม่ได้นะฮะ
<laughs> ไม่ได้หรอกอืม
ฆ่าพ่อเขาอีกแล้วไอ้พวกนี้
ตั้งใจอ่ะ
โอ้ขนม เก็บไม่ได้อีกแล้วผ้าพันแผล อ่าเก็บได้ฮะ กระสอบทรายเก็บไม่ได้ เออเจเออเออเออ
หาซุปเปอร์กันดีกว่า
เออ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 
โอ้ทีนี้ผู้หญิงโอ้ท่านผู้หญิงโอ้โห
ฮะ
ผู้หญิงท่านผู้หญิงโอ้โหใจดำอำมหิต
เจ เจเออเออเออแบบว่าเออ
เออ
เออเออ <laughs> ผมอกหักไงฮะจากผู้หญิงฮะผมโกรธแค้นผู้หญิงอะครับ
ผู้หญิงยังฟันลงคอ
ผู้หญิงอะใจร้ายฮะแล้วอย่าไป
โอ้โห
ใจอ่อนกับผู้หญิงครับ ผู้หญิงอ่ะชอบทำตัวอ่อนแอนะฮะถึงเวลาเนี่ยหักอกเราประจำเจ็บตลอด
เอ๊ะเอ๋เอ๊ะเอ๋
<laughs> นะครับอย่าไปใจอ่อนกับผู้หญิงครับมีเสียงนกด้วยครับ
ถึงยัง
น่ากลัวจังฮะ บรรยากาศมัน
โอ้โห
สมสมมติสมมติสมมติ
อืม
เฮ้ยก็นี่ได้ก็นี่ได้
รู้ได้ไงฮะเอาล่อเรียกซอมบี้ ซอมบี้ธรรมดามันหน่อยเต้ เฮ้ยหลังหลังหลัง โอ้โหผมว่าไม่ได้แล้วแหละ
โอ้โหผีขึ้นได้เลยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหมาเพียบเลยฮะ
โอ้โห โอ้โหเฮ้ยได้นะเนี่ย
โอ้ครับถึงครับถึง
เฮ้ย
นะครับถึง
เอาแล้วเอาแล้ว ผมว่าไม่ไกลไม่ไกลนี่แหละฮะ ผมว่าแถวนี้แหละ
เฮ้ยเสื้อเกาะหรือเปล่าวะน่ะ เอากระเป๋าบิ๊กอุ้ย
เสื้อเกาะอก
ไม่ได้เจอมานานนะกระเป๋าแบบนี้ฮะ
กระเป๋าอะไรครับ กระเป๋าทหารแล้วฮะ
มันหล่อหรือเปล่า
โอ้
กอหญ้าดีกว่า
ก่อหญ้า
กอหญ้ากี่ตัวกัน
เฮ้ยแถวนี้มีบาริเคดด้วยฮะ
มันคือกอหญ้าฮะ
ใครมาตั้ง
โอ้โห
เฮ้ย เราจะไปหา ซอมบี้อยู่ตรงไหนฮะเนี่ย
นั่นดีฮะมันอยู่ไหนวะ จะมืดแล้วเนี่ยเร็วๆหน่อยเร่งมือหน่อย หามันให้เจอ มันอยู่ไหนนะ ไปหลบอยู่ตรงที่ใด ใจของฉันอยากจะรู้
โอ้โห
เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วเฮ้ยข้างหลังไอ้แวนมาแล้ว เฮ้ยไอ้แวนกลับมาเร็วๆเร็วๆ ขึ้นแล้วอ๋อ
ไปไหน
ไอ้เหี้ยเหี้ย โอ้ย
โอ้ไม่นะ ชิบหายแล้วมันมาแล้ว
ไปตามมานี่มานี่มานี่ตามมานี่
ไหนวะไหนวะ
มานี่
ไหนทางไหนทางไหนซ้ายขวา
โอ้โห
เฮ้ยชิบหายแล้วเอ้ย
ซ้ายได้ซ้าย ขวาขวาขวา
เฮ้ยซ้ายขวา
ไปที่ก่อนนี้
ซ้ายหรือขวาอ้อ โอ้ยตายแน่
ขวาก็มีขวาก็มีทางขึ้น ขวาก็ขึ้นได้
เดี๋ยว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 เฮ้ยอ้าว
ซ้ายก็ขึ้นได้
อ้าวเดี๋ยว ทางตัน
โอ้
ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปกันด้วย
นี่นี่นี่
<laughs>
ขึ้นตรงนี้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นยังไม่ได้ขึ้นเลย โอ้ยโอ้ย my god อ๋อ โอ้ โอ้
เขาโล่งอกเขาขึ้นบ่ได้มันทะแม่งทะแมงใจแล้ว
อ๋อ
มายิงมัน
ไอ้แมนกลับมาเร็วเร็ว
กำลังอีกสามวิ
นะฮะเดี๋ยวฮะ เฮ้ย
อ้าว ไปไหนวะเราจะยิงยังไงนะเนี่ย
เฮ้ยมันรู้เว้ยเฮ้ย มันเข้ามาอยู่ข้างใต้ได้ไงวะ
เดี๋ยวรอรอรอหน่อยแล้วเก็บของมัน
ครับ
หายแล้ว
นี่แต่เสียง
เราจะยิงมันยังไงนะเนี่ย
เอาเนื้อไปล่อมันดิ โรแมนติกสุดๆครับ
พระอาทิตย์ตกงามบ่ โอ้โห
สวยสุดๆฮะ
สุดยอด
เห็นผมอย่างนี้เนี่ย ผมเป็นคนโรแมนติกนะครับ
เตือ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 
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยฮะ
ตัวเดียวกันกับตัวเก่า
อย่าแล้ว เฮ้ยตายไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้า
เฮ้ย
สุดท้ายลูกขึ้นมาเร็วขึ้นมาหลังลูก มันยืนตรงนี้แล้ว
แห้งเอ้ยตอนบอกบอกยิง ตอนยิงมันไม่ทีละนัดดิยิงให้
ออกกันออกกันเนี่ยโอ้ยเหนียว
โอ้ยตก
มันแน่นให้มันแน่น
ชิบหายแล้วตก ตกตกตก อย่าเพิ่งมานะเว้ยอย่าเพิ่งมานะเว้ย แกอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยหลัง
โอ้โอ้โหติดเชื้อ
เฮ้ยปืนมันมันยิงมาออกว่ะ เฮ้ยปืน หายไปไหนวะ
ร้อย
โอ้โหแม่งหูอื้อ หาทางออกจากที่นี่กันเถอะหรือจะอยู่หรือจะนอน
อือหือ
เอาไงดีฮะหรือจะนอนที่นี่ฮะ
ไป
ไปไหนฮะไปเอารถแล้วครับ
ติดเชื้อแล้วฮะ
ติดเชื้อ
ถ้าผมเป็นซอมบี้นี่รีบยิงผมเลยนะ
<laughs> โอเคครับแน่นอนนะฮะ เอาตอนนี้เลยก็ได้นะฮะปลายทางมันก็เหมือนกัน ไม่ต้องรอให้เป็นเลยฮะตอนนี้ก็ได้ ว้าว
เฮ้ยเกือบไปแล้ว
ถ่ายรูปไปฮะ เอาไงต่อดีครับ
เรารีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า
ไปตื้อๆฮะ
ทำไมไม่ตื่น นอนนะฮะ
ขอไม่ไปไหนขอนอนนี่แล้วฮะคืนนี้ครับ
โอ้โหสิบเปอร์เซ็นต์แล้วฮะผมมีสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
สิบเปอร์เซ็นต์ครับไปไกลๆเลยฮะ
ถ้าผมเป็นซอมบี้เมื่อไหร่นี่
บอกรักคนที่
ช่วยฆ่าผมทีนะ
คนที่แอบรักหรือยังฮะ ไปบอกรักเขาก่อนไปนะฮะ
อู้ยเกือบไปละมอง
โอ้ยไปไกลเลย ควบคุมตัวเองอยู่ปะเนี่ย
ติดเชื้อนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะกัดคอให้นะ
หนาว น่ากลัวจังเลยครับ
ผม มีเชื้อนะฮะ
เฮ้ยโคตรน่ากลัวฮะ
เดี๋ยวข้าพเจ้าพาให้กินข้าวกันเด้อ
ไม่ต้องหันมาทางนี้หันไปทางนู้นเลย เฮ้ยใจเย็นดิฮะโอ้โห ผมว่าคุณเอา <laughs> เอาเชือกมัดตัวเองไว้ดีกว่าฮะ อืม ยังกับเสียงสไนครับ
เราสามารถยิงให้มันออกนัดเดียวได้หรือเปล่าฮะ <laughs> นี่ครูครูฝึกบอกฮะ
<laughs> คุณฝึกบอกนะฮะ
ใครที่ยิงออกนัดเดียวได้
โอ้โหที่เรียนมาฮะนี่ระยะ
นี่ นี่ไง
เสียงปืนนี่ระยะห่างประมาณสามร้อยเมตรนะครับ นี่จากการคำนวณ
ดูแสงฮะ
<laughs> ดูแสงนะครับ
ดูแสงนะครับเสียงฮะ
<laughs> โอ้ ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย ควบคุมตัวเองอยู่หรือเปล่าฮะ
ผมนี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วฮะสิบแปดแล้วฮะโอ้
เสียง
ผมยิงนะฮะเดี๋ยวมันจะยุ่งกับผม
คิดถึงคนที่รักเอาไว้นะฮะ คนที่แอบรักเอาไว้นะฮะ แล้วมันมันจะช่วยได้
ยุ่งกับผมนะผมยิงนะ
<laughs> มีลูกมีแฟนแล้วก็บอกนะฮะเดี๋ยวจะดูแลให้ บอกเบอร์แฟนมาครับ โอ้ แค่นี้ต้องยิงเหรอวะโอ้ย ไหวปะเนี่ย มันจะเกิดมาไหมอีกไหมฮะพรุ่งนี้เช้า มันอาจจะเกิดมาอีกก็เป็นได้อ้าว
มันมีกระสุนไหมฮะ
อาจจะมีใครบางคนที่ตายไปนะฮะ นั่นแหละครับก็ไปเอาปืนมานะครับ
โอ้โหยิงยิงเลยฮะยิงเลยฮะ
โอ้ โห ใจเย็น โอ้โหใครจะรอดไปได้ฮะโอ้โห นอนดีกว่า นอนดูดาวนะครับ
ตายแล้ว